สพือเาสืใหม่พาซลาเป็นเมมืซื้อนกยังตกอยู่ไลยรวมทั้งนทั้งยงงเครื่องขึ้นละคาแหงไว้เครื่องรู้สึกว่าเครื่องแบบแพงแหงพี่น้อเลยาะเครื่องอยู่บานเทายังรขึ้นละคาเบิร์ตงกเงินล้านหึงสองล้านสื่อยังโไดเลยได้ไดได้น่อยแล้วเขามีงนซีตัวเาสื่อไปนะแดง่ํำมาเด้แดงซ้ำานีเขาก็เลยเนาะมันสิกลกกลืนกับตัวนี้เลย เอาท่า,าพานางงวงหน้ามาสองสองเมตรหาเด้อตัดสี่แผน่นตัวมันเรือหนัะกระยาบมัน,มน ับสบายดีนะบ,บ้านาสาวพอลุงแม่ป้าเบิร์ตสกุลสุคนเปนงง็นหรอไงเนาะเมื่อนี้สิไปเฮ็ดห้องน้ำพอลุงให้มันแล้วเปน็นหรองไงเพราะว่าออ่ายากให้น้องเฮ็ดให้มันแล้วเลยเปนงง็นหรอไงเมื่อนี้วิลีกิซิมาเฮ็ดช่วยน้องน้ำกับพวกซางๆกันแหละซอยๆกันหลายคนเปน็นหรองไงมาซื้อ,มไ,อ,งไ,งอไม้พาเซล่าเป็นหรอไงไม้พาเซล่านี่เซ็ตแผ่นหนึ่งนะประมาณแผ่นหนึ่งประมาณเซนเซนซิปอีย่างก็บคืนราคา สะพเพิสเฮาสื่อใหม่พาเซลาเป็นเป็นลมไปซื้อนี่ก็ยังตกอยู่เจ็ดเจ็ดแสนแปดแสนอะไรเป็นอัยรวมทั้งหมดทั้งยังอีกเครื่องก็ขึ้นราคาแห้งบบไว้แล้วนี่เครื่องรู้สึกว่าเครื่องแบบแพงแห้งเป็นอันเลยเนาะเครื่องอยู่บ้านเท่านี้อีกยังก็ขึ้นราคาเบิร์ตอีกยังก็เงินหลานหนึ่งสองหลานไม่ซื้อยังโบได้เลยนะเนี่ยได้ก็ได้หน่อยแล้วเขามีอันซีตัวเขาสื่อไปนะแดงสั่มมาเด้แดงสั่มหนิเข่ากันเลยเนาะมันจิตกลมกลืนกับตัวนี้เลยเอาท่าพานางงงหน้ามา สองสองเมตรหาด้อตัดสี่แผน่นตัวมันเรือน่ะกระยามันันเรือนเท่าไปเลือเลือใส่กนพื่นอลยเสิบหหักง่ายดอกใหม่อันนี้มืช่างคนก็นกลังประกอบมันีนเกียร์อยู่เฮ้ยเฮ้ยบซเพนนะนะบใไซบใไซบอไซบใส่ก็ได้จะใส่ผพนนี้มันกระทูแล้ว,วนี่ใช่แหละนะมันเล่นเพลิน่า

บอ่อของไมงนนะ่นี่ยนะนี่พตัวนี้มันกันใหน้มันดินเลยตัวนีขน้ขันใส่โบเทียงนี่มันดินดิน้านี้มาแทกทัดวนี้ทั้งนั้งงองแม่นหาซิปเอ้ แม่หาซิปได้พี่แล้วลรับพี่และสองแม่นายมากระปอกตะปูไม่ร้องขีดโอ้เออมีเพื่อมาให้ด้วยขีด ต้นนี้ต้องตัดเพราะมันเป็นแผ่นลุ่มเาใส่เป็นลุ่มตัวง,งามไปเลยนะพี่น้องนเลยอ่าเพราะว่าต้นนี้เขาซื้อต้นนี้มันถ้าท่าสีท่ายังอันเขาไปซื้อไม่ตัวเป็นแผ่นนั่แนแผ่นหนึ่งแผ่นละแสนชิปก็ต้องต้องไปกบอีกอันนี้เขาท่าสีท่ายังเหลือบ้อยก็สะดวกสบายอีกนะม่ต้องไปลำท่าสองท่าสีอีกพี่น้องนเลยนี่ อย่างอยากให้มันเทียงมันจะประมาณนี้การจะเกาะใส่บนกลางจาะกันนิ่งการกันมานนี่มันแบบโบตรงกันประมาณนี้โอเคเออมาแล้วลูกสองมาถ่านสิบโอเคขีดล็อกน้าหน,นึ่งมันเป็นยังดอกนี่ งานนั้นคิดเกียร์มาตัดเองเส้นไส่หินเกียร์เป็นอยู่ที่ไส่เป็นอยู่ที่หินเกียร์ว่างเป็นอยู่บ่ใส่เป็นอยู่บ่นักง่ายบ่นี่าโอ้ยหนึ่งว่าไผ่ฉดอกนี่ พอเอกมาแต่บ้านเดียวกันในไ,ไหนมูกันแต่ยังในหน่อยของเียนห้องเดียวกันเมื่อหองเดียวกันเลยห้องเดียวกันเลย <c oughs> และเข,ข้าคางห้องมัน,นอไหร่นาะตัวไ่ได้ข้างเลยตัวเจ้าตรงยืนข้างพี่มันต้องยับปีไหมมันมันปีนพี่ทางบอกตัดจังแมทหนิตัวแม่หาแผลบอไม่แน,น่ไม่แน่นบอไม่แน่นหันอีกกันี่ไงพอเอาเ <c oughs> น,นี่ยมาหันหันใหม่นะ <c oughs> เอาเลยตัดตงเบื้งด้นะเดืดตบางไงคุณบอตัดตรงโน้เลยตัดเข่าดบอ่ะเข่าเนี่ยไไม่ตัดเข่านะอันนี้ตัดกระโลน่ันได้ไดี่ตัดนได้นัันันค่บงเอมันกับตัดมักับตัดง่ายเนาะไปอุตส่าห์ไปซื้อหินเกลี่ยมาให้น้องเลยนี่ซื้อมาหม่เลยนี่เปยังบ่เทียงบ่ บิ้ง่นเอขมากเะบิงบบ่พี่มันมีนอรอกคนนี้เออนอรอกคนนี้ม่ายนะข้าบอกข้าเราจะปี่นผานตัดเออเห็นบอมันใส่แต่มันดีดมาพันบรหนงเมันลงลุมลายโผด้ลย มายหลอกลงไปแล้วแว่นันี2ันมีสองอันบงไ่แ่เลยประมาณหกแผ่นเลยตัวตัดตัวีตตนเ็แผ่นบ่ว่าประมาณสี่แผ่นนะพอครับดครับบตัวนี้มันหลอกกับตัวนี้แด้นี่แด้มันลายแผ่นตัวจิตต์จะหน่อนี่ไม่เหียันลอค เออบันเล้่มันลุกเข้าไปในระวังไงมันลุกลุกเข้าไปในในนี <h <h ่นี่นี่มันลุกลงไปหูตัวนี้มันเบาเพียงสั้นนิ้นึ่สั้นแล้วมันลุกเข้าไปในนี่ต้องเอายังมาฮ้องอยู่นี่ใช่เออตัดเลยตัดเลยใช่เออตัดเลยเอาเอานเลื่อตัดเลยก็ได้

เป็นยังว่งตกยังวนเลยนะนี่บ่อเด้ไหตกแหงขนาดมากใตายี่ตาในนเลยนไม่น่าแม่ได้บับหัวไก่แล้วเนาะนั่นแหละฮะ เอาไปลงบัน,าน,นบางคูนไปดูเนาะเก็บบางคูนนะไปลงบันบางคูนหลายวควเอาเก่เขียนเส้นมาก,กับบางคูนเลยแน่นแม่นมิตอรบับางคูนคกับมาแทนขึ้นโมบายเลยแน่นเลยเล้ก็มาตรงเสือก็ยังโอ้บอกไม่มีคนอะไรเลยิตอร์ประจำย <c oughs> ี่นอเนาะโตกนเนาะ ยูหันตรวมี้นอดกันนอดเกี่ยวมาเ้ยนอดเกี่ยวลำดำเงี้ยเงาเาลงลุงเหรอลงลุงตอนนี้เออแล้วพี่น้องแดหของน้ำพะลุ่งเนี่ยแคแค่น่ะโอ้ยังลายเออเดี๊ยแทกแทกแท๊กตัดนี่ ยกมาเลยวังบาง่าฮะแล้วขาวข้าวต้นอสวรรค์ตข้าวต้นยังยิงได้สวรรค์โตยิงมาเตียวของงานอยู่รนองมันจะง่ามบมเลยอืน้อหนึ่งบ่แลาวขาวอาอนอันนี้ตัดนัะจีบพุ่นลายขนาดไลายลายลายเออแบบมันจีพุ่นพุ่งแล้วไ โอทับรสื่ขั้นมันเ,าเอาออไปเรื่อยมันก็ได้วางจับได้บอมีมีคาไปเรอยเลยนี่นีไปเรอยนี่ไหล่เบอกขั้นมันก็มีบ,ออบอโอ้ตัดบบกี้แทนมึงอยู่บ้าน,านไงตัดอะไรกันแววางออเลมันจ้เอาแฉกเขาขีดแล้วเอาไปตัดอยู่หันเอาแล้วมาเดี๋ยวเจอจอีียงออยู่ดก เลือเ่อยยืมเงินกันนี่ดิกระเทียมมีสีหินเสี่ยมาแล้วเอาหินเสี่ยตัดก็ได้เอาหินเขาตัดกระโหลกสีพุ่นเล้าขนาดเลยป้าต่อเหรอขปันค่ะอืมตัดซีพูนนะพี่ก็ส,สีใส้ได้อยู่อกพี่น้องเลยเบิ้งเครื่องก่อนเบิ้งเครื่องทัมมาทัมมารถนักท่องเที่ยวเบิ้งเคพี่น้องเลยมีแต่เครื่องอ่าเครื่องอยากเอาไปาค้นแน่นอนเลนยไกอยากอันนั้นแน่ ทำรถนักท่องเที่ยวแต่ว่ามาซื้อเครื่องมันเนี่ยกล้าว่าสิไปปิดจอบงานพะลุงไงมนันแล้วเลุยชัดบิดีกับิได้ไปเลาะทั้งพึ่งพี่น้องเพราะว่าถ้าแม่นว่าไห้สร้างในบ้านเฮ็ดกะก็กะได้พี่น้องเลยแต่ว่าข้าเจ้าอยากเกี่ยวกันยากแน่อหมกับบุหูชี้สร้างงานกันแบบใดกนะก็เลยว่าเอ้าไห้สร้างน้องๆในเฮ็ดแล้วเขามาจ่อบเบาแล้วก็ซอยเขาเฮ็ดน้ำ มันกระบดีตึงกันมาสีร้ายหมือ่นนะถ้าว่าวมันเป็นงานที่ว่ายางหยาดอยู่กับจ่างๆครับเจะาเอาเฮ้่ยนี่อีกเช่นหนึ่งว่างอีกเช้นหนึ่งมึงดูมึงดูขู่มึงจะทำสิ ตีไม่ได้คม่ไม่ไหวอกตรงนี้แบบนี้เอาตัวเขาซื้ออีกเขาเอาอีกประมาณสักซองซองแผ่นก็พอแต่ว่าตัวซองแผ่นนี่เขาตัดตัดครึ่งเลยชื่อ ตัดง่ายอยู่เนาะง่ายอยู่ได้เลยไสเมอนกรได้บอส่เมินขี้พุ่นมันลายตัดขี้พุ่นกุ้มเลยเปลี่ยนใหม่่เนียไสเมอนเลยขี้พุ่นไลายกวนก็โอ้ยโอ้ขี้พุ่นกุ้มเลยแหละกำเมินพวกเขาตัดพวกขี้เอ็นอันนี้คืออันขี้พุ่นกุ้มมันบม่เพเลื่อยไมเลื่อนมันค่อยออกใบนี่เขาตัดโลกระเล็งแมนแมนบอตัดอันนี้ก็ได้อยู่ ว่าท ну ี่พุน no มันจยากลายลราพื้นแท้นีระเทศาเละสบานะไม่ไมั่ข uh ึ้นเลยตัวงไจะแผ่นอดห้กระสังสี่แผ่นแม่แมนโตโตหกแผ่นเขาเออหกแผ่นลงตรงมัดหกแผ่นก็ข้ามโพ่อกับจมาสือหม่แต่ว่าคือจีพ่ออยู่แล้วเราแล้วเราหกแผ่นนี่ยเลย วาด t ิหัดเด้บวดบวชเอกล้ๆนี่เออนน้แปงเจ้าตแปลงนะกระเป๋าเอามาทิ่มพังพี่ก็ได้หรือถทิ่มของพังได้พังหนึ่งก็ได้แค่มนน่อยพังเดียวกันเลยเอาหน่วใหม่ก็พอดเอวลงบวนนี้ นตัวนี้เมื่อยแล้วว่างเมื่อยแล้วเปลี่ยนว่างตันเลยเดี๋ยวตะแล้งเชืดเลือดแปลงเป็ดจานใหญ่ให้กินน้าพี่น้องกินกนจิ้นน้อนนีแน่กินขู่มือกินเลือดแปลงเป็ดกินเลือดแปลงเป็ดกินปีงอะปิ้งนี่คู่มือเข้าน้อง

อันเฮ็ดเฮอนอยู่บ้านอันบางคูนีลนะเอ๋ยแม่นบอกว่าคนละสีตีสีเดียวกันบอกจแหบไปเลยก็ได้นส่่องแมทชองเมรก็ได้ตัวนี้เฮาตัวเฮาสิไปตัดเอานี้เออช่องแมแม่ ได้เ้ยแบบนะตัวน่ะเป็นเป็นล่มตัวน่ะตัวนี้เขาสีเอาสีไปตัดประมาณสักหาสิบเซนหาสิบเซนน่สินะเอาก็ะไลใส่สองเมตรสเมตรยาวบบ่สองเมตรพอดีเลยได้มันไม่สี่เมตรตัวเออ่ได้่ได้มัน ไก่เนี่แหละแม่นๆใกล้ๆนี่เข่าคนม่วงบ่เลยไกลดอกใกล้ๆนี่ยนี่โอ้ตุลิงตัดเข่าลีเจ้าเนาะเออบ่เนื่องว่าเนื่องว่าอยูอ่อนคมเนาะบ่ไปยั่งดอกหน่อยเดียวตัดหล่นลดเนาั จะเผาส่วงแม่แม่ทีมงานางายแม่่ทีมงานฟางยอ่ก่เดียว บ,บ,บอเราหันหันบนแษัทเหันตึงสันตึงเนีจะันมันเนีฉมันจังจังบ,บิด แจกสองเมตรคือเก่าไม่เอาเปอไปไหนใส่แผ่นอันนี้เข้าไปก็คือสิงามมันเป็นไอเดียแบบใหม่นะที่จริงกอ่อป,ปูนมันก็กได้ยู่แต่ว่าเใหา้เหเุใดให้เหตุแบบใหม่นเนี่ยไปเอาไปทางล่างกอ่อปูนทั้งหนานี่ยเศดเป็นใหม่เลื่อมเดือดเดือดกันลง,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 งมาเป็นยุกใหม่นเนี่ยไปเอาไปทำรูสร้างตู้จริงตัดมึงดู อาผู้เป็นช่างในชนไลบริเฮตเราไม่ได้พูวนโบเป็นช่างในเฮตชนไลนี่หนออันม่อมเอาหนอตะไนนะเไว้เอาหนอ่นดเกี่ยวเอาหน้าเตอก็เลยทเออหนาเตอไได้ไหมพี่ฟองเออหนาดำ เอ้เรื่องเรานี่มีครบเลยเนาะเหลือเเ่าไรเหลือเท่าไรเพราะขนาดเงย้าวนี้ตัวใดขนาดเหยาซ้ำกันหมดตัวนี้เออนอนันเดียวกันเย้าคนนี้มีบ่มันต้องอันนี้มันิ่งเล็กนึกเกินเล็กอะไาแบบนี้บ่ยิ่งไงเ่าน่ย บอนี่นี่แบบจุ่มนี่แหละนี่น่าดีเดี๋ยวยิงกระเบื้องนี่บ่ได้บ่พุ้งเท่านี้นี่นี่ตัวนี้พอดีเว้ยเังมันเป็นยิงอันได้หัวมองมองมันนะมองมันนี่เฮียมันเป็นก็ยิงเลยคือไงยังมันเขาใหม่แล้วมันบันเดย์ตัวเส้นหนอตัวยิงใหม่เว้ยบอแบบหัวมันเป็นเกี๊ยวเล่มเด่นเลยเพราะว่าเขามีสวรรค์เนาะเอาสวรรค์เจาะเดย์ก็นี้บ่ได้บ่บ่มันใหญ่หมเลยหัวนี่มันมันเป็นหัวหนอดตัวใังไนะลืมนี่นี่นี่แต่ว่ามันสั่นผลสั่นตัวนะสั่นผล นั่งวนนนบ่ได้บ่ตัวนี้เลี้ยงยาวจุดเลยใช่ได้่เออออนี่ได้ต like ัวนี Idol ้นะได้ได kind of ้ได้ได้กลับแสดงหนี่งเสียวกลับหนึ่งหนึ่นใช่เป็นยาวนี่เนาะตัวสีเหลืองมันสียาวกุนี่แหละนี่ตัวนี้แหละตัวนี้พอดีเส้นตัวนี้นะเออตัวที่มันสี้สามเส้นพอดีเลยเพราะว่าเขาเจาะเจาะเข้าไปเพื่อเม่แป้นนี้เลย อกับหนึ่งบันพับมี่บอกบันพับประตูประตูห้องน้ามือจับกระซีธรรมดานี่ยบันพับตวตัวน้อยอ่ะเบาๆเนาะแมนนเนี่ยเออเออตัวหนัสอหาปัน,อ,นอ,อันหนึ่งอ, <15, 000. S 1> อันหนึ่งซิบหาพันสซอันสามอันบ่ชู้งเอะบอ่บ,บ,<า>บ่บันผประตูนีน่อยนะ บัตรประตูสังกะซีันกประมาณ2อันแล้วก็มือตัวนี้ออนมือเออใส่ตัวนี้ก็ได้พอดีจับห้องน้ำแนวลอกเลย่ะแนลลอกแนลลอกแค่แชนเดียวก็ได้เอ้าจะบอกปาจี้ตัวนี้ป่ะใช้เงินค่าเครื่งอไ สวยเลยเนี่ก็โอ้ยสิบเอ็ดโมงนะเทรากอบเจ็ดเจ็ดแสนเท่ากันก็สิบพันพันแสนนี่เลยเจ็ดแสนเก้าสิบพันขอบใจด้วยโดยโดยเดี๋ยวมาเสอน้ำไมแต่อะไรบ่พอโดยโดยตลอดคู่มือเลยนะ พี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันบัตรมังคุณเนาะอ่าตอนนี้บิลลี่ก็มาสื่อเครื่องแล้วแล้วก็อ่าสื่อพวกน็อดพวงยังที่ว่าจะเฮ็ดเฮือนห้องน้ำพะลุ่งแหละเดี๋ยวเอาใจช่วยกันพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามทางเพิ่งนงกันนอว่าชีเลอโบมนินีแล้วก็บิลลี่ก็สีไปสื่อ,อเครื่องเพิ่อมอีกพี่น้องเอยเนาะอ่ะบายสวัสด <c oughs> ีเนาะ